เฮ็ดหยังแทน อีหยัง โอ้ ของแท้ตัวนี้
อุดไม่ได้นะครับ รังสวยครับ แต่จะทำการฮุบเลยนะครับ
สดๆ นี่ สดๆ นี่ ต่อสดๆ นี่ อันนี้เขาว่าต่อสด
ๆ ต่อสดๆ บ่
เออ ต่อสดๆ สดกว่านี้ก็ปลาตลาดไท
<laughs>
หยังแพน เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหางบั้งไฟ
ฮะ
เฮ็ดหางบั้งไฟ
เฮ็ดหางบั้งไฟ
มาเลย
เฮ็ดหยังแทน อีหยัง โอ้ ของแท้ตัวนี้ ของแท้ตัวนี้
ของแท้แท้หวา
ของแท้แท้หวา ว้า แมงหยังบัดนี้
ฮะ
แมงหยังนี่
แมงกุนกาน
โอ้ แก้วแก้วแก้ว เฮ็ดจั่งใดวะ ขั่วบ่
ขั่วตัว
เออ เฮ็ดให้เบิ่งกันนะ ผู้เอาเป็น โอ้ เบิ่งซื่อ เบิ่งมันซื่อ
โอ้ย
หึ
นี่คือจังหายแท้
หายใช่ ออกสิเด้อ
สอง
โอ้ โอ้ แม่ออกว่ะ
ครับผม อุดไม่ได้นะครับ รังสวยครับ แต่จะทำการฮุบเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ฮุบเรียบร้อย มายื้อมัดได้บ่เว้ย แล้วก็ตัดลงมาไหม
ตัดอยู่ นี่ก่อน
ฮุบ
ง่ายปานหยังครับ
ง่ายปานหยังครับ พรานนัดว่า พรานหัวขี่ เอาเทิงผู้ เทิงผู้เด้อ เออ นั่นละ สวย
ตับ นั่น เห็นปะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ง่ายปานเอาต่อ
ง่ายปานเอาต่อ หาแต่อุดให้มันยาก
ไม่จะไปหาอุดให้มันยากพรานนัดว่า โอ้ อยู่กิ่งเล็กนะครับ
นี่เบิ่งแน่นี่ เห็นบ่ สดๆ นี่ สดๆ นี่ ต่อสดๆ นี่ อันนี้เขาว่าต่อสดๆ
ต่อสดๆ บ่
เออ ต่อสดๆ สดกว่านี้ก็ปลาตลาดไท
<laughs> บ่ได้อุดเลยครับ รังสวยนะครับ เป็นรังที่สาม ที่สามเลยเนาะ
สาม
รังที่สามของปีนี้นะครับ
ไป
รังสวยๆ ครับ ไปครับ ไปดูการติดตั้งครับ รังสวยๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
หยังแพน เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหางบั้งไฟ
ฮะ
เฮ็ดหางบั้งไฟ
เฮ็ดหางบั้งไฟ โอ้ มันสิขึ้นให้วะแล้ว
ขึ้นตัว
ฮะ
ขึ้นตัว ไม่ส่งได้หำโลได้
<laughs> นี่ครับ ต้นไม้มันมีอยู่ครับ มันมีแต่ต้นยาง เพราะอยากเอาขึ้นสูงนะครับ เฮ็ดนี่ไว้ ติดตั้งนะครับ
นี่
เนี่ยเห็นปะเห็นแล้วเซียนแพนผู้ออกแบบได้เนี่ย ห่างบั้งไฟ เดี๋ยว หลุมลงหลุม
บั้งไฟ 50 ล้าน
นี่ งานเฮา บินเดียวก็ได้เด้นี่ เห็นบ่ ติดแล้ว ติดไม้แล้วนี่ เซียนแพนของขี่เข้าไปนำ นู่นครับ ห้างหนึ่ง ปีนี้ได้ไม่เยอะนะครับ เอาไว้ใกล้ๆกันก็ได้ครับ นี่ครับ มันอุดไม่ได้นะครับ นี่มันมีรูนี่ เห็นไหม รูที่มันเจาะออกมานะครับ มันอุดไม่ได้ สองรู ห่อเลย ง่ายปานหยัง ติดตั้งนะครับ เซียนแพนไหนติดตั้ง
เอาไว้
ใช้ฟางมัดนะครับ ฟางก็อยู่ บ่หัดจะใส่ลวดดอก
เฟือง
เฟืองบ่ ทรงหยดน้ำที่สวยนะครับ รังนี้ มัดตัวนี้เลย โอ้ย พ่อกระเทินกับบ่ขี่ใส่กูเลยบ่ฮาว <laughs> ตดก็ตดคักโพดเลย ทางออกมาบนแห้ง ติดตั้ง ติดตั้ง รังต่ำๆนะครับ ย้ายง่ายเลย ถ้าเจออย่างนี้ทุกรังก็สบาย
โอ้โห นัวเป็นนัว
<laughs> มาแต่เสียงซื่อๆ แค่ยุดกินมานำอยู่แล้ว
มัดอีกเลย
เออ นั่นแหละ
ไม่ได้
ได้ ได้หรือไม่ได้ เออ มัดนี่เฮินบีด เซียนแพน เออ หน้าที่ติดตั้ง สวยงามครับ รังกำลังสวยครับ เกือบเท่าหัวคนแหละ ตอนปล่อยก็แกะถุงแล้วก็ปล่อยถุงร่วงลงเลย ง่ายครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พรานนัดพาลุย ฤดูการล่าต่อมาถึงแล้วนะครับ เลี้ยงต่อ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาหานะครับปีนี้ มีแต่เขาเห็นแล้วเขาบอกให้ไปย้ายนะครับ ยังไงก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอต่อ ของแท้